เราคงเห็นนะ การแทงม้าผิดตัว ยืนผิดฝ่าย และผมเรียนตลอดนะสองท่าน นะบิ๊กโจ๊กคนแรกและคนที่สองอ้ายนัทตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนมากขึ้นว่ากำลังเข้าสู่กระบวนการเช็คบิล สุดท้ายปลายทางจุดจบ รับรองไม่สวยแน่นอน นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของการเช็คบิล ธรรมนัสการเช็คบิลธรรมนัสรอบนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐ รอบที่2ฮะ ที่เดินหน้าที่จะมีการเอาผิดจริยธรรมกับธรรมนัสพรหมเผ่า
ก็คือยังอยู่พปชรใช่ไหมพี่หรือว่าจะแยกเลยต้องให้เขาขัด
พี่ว่าพี่พอแล้วเลย
พอแล้วก็คือในทางการเมืองหรือว่ากับพลเอกประวิตรอะพอแล้ว
พี่รับใช้ท่านมานานพอแล้ว
อ๋อ
อย่างนี้คือพรรคใหม่ที่เราจะไป เรา มองไว้ยังคะ
ตอนนี้ก็ให้มันหมดวาระก็อยู่อย่างนี้แหละ
อืม
วันนี้มันคงถึงเวลาที่ผมต้องประกาศความเป็นอิสรภาพของผมเองการเมืองเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอันนั้นจะทำอะไรก็ตามเราต้องคิดถึงบ้านเมืองเป็นหลักอย่าหลงอำนาจจนไม่ลืมหูลืมตาไม่รู้จักความชั่วดีบ้านเมืองบอบช้ำมามากพอแล้วอย่าให้มันเกิดความแตกแยกอีกเลยประสบการณ์6 ปีที่ผ่านมาผมรับใช้บุคคลบุคคลหนึ่งพรรคพรรคหนึ่งมามากพอสมควรแล้วผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่ไหนนะครับและชีวิตผมไม่จำเป็นต้องฝากไว้กับการเป็นนักการเมืองมันถึงเวลาที่ผมต้องเดินออกมาแบบไม่ทะเลาะกับใครหลังจากนี้ผมพร้อมกับกลุ่มพี่น้องก็พร้อมที่จะไปไหนก็ได้ที่มันมีความสุขไม่หาแสวงหาความทุกข์เข้าตัวเองไม่ใช่แตกหักผมไม่เลือกที่จะทะเลาะกับใครไม่คุยครับคุยทำไมในเมื่อท่านไม่ใช้ผมแล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องคุย ก็อยู่กันอย่างนี้ ไม่ใช่แตกหักผมไม่เลือกที่จะทะเลาะกับใครพี่น้องก็คงจะเห็นแล้วว่าช่วงสมัยรัฐบาลที่แล้วนี่ผมก็รักคนคนหนึ่งมากใช้ผมไปตายผมจะไปตาย
เรื่องการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกรณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ จำนวน 20 คน มีการกระทำอันอาจเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐนะฮะ ข้อ 56 อนุ 1 อนุ 3 และอนุ 4 และข้อ 64 หรือไม่ และในระเบียบวาระประชุมจะให้กำหนดมาตรการชั่วคราวระหว่างพิจารณา ผลการพิจารณานั้น ท่าน ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกรณีดังกล่าวนะฮะ โดยให้ ผมนายไพบูลย์นิติตะวัน เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบนะฮะ แล้วก็ ท่าน ชกาจ พัฒนกิจวิบูลย์นะฮะเป็นกรรมการแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือท่านชัยมงคล สุวรรณ ชัยลบนะฮะเป็นกรรมการแล้วก็มีสสสุธรรมนะฮะ จริตงามเป็นเลขานุการของคณะกรรมการ โดยที่ประชุม ได้ให้กำหนดการพิจารณาตรวจสอบ เวลา60ภายใน60วันนะครับ แล้วได้ผลประการใดให้คณะกรรมการ แจ้งต่อเสนอต่อคณะกรรมการบริหารพรรค สอบการกระทำนะฮะ ของ20สสว่าเป็นการกระทำฝ่าฝืนข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐนะฮะ ซึ่งกรอบการพิจารณาก็คือให้พิจารณาในเรื่องของหน้าที่ ของสมาชิกพรรคที่จะต้องทำต่อพรรคว่าจะปฏิบัติได้ปฏิบัติตามหน้าที่ตามข้อ56วงเล็บ1วงเล็บ3วงเล็บ4หรือไม่นะฮะ แล้วก็ให้ตรวจสอบว่าจะมีการไปฝ่าฝืนในหมวด8นะฮะ ว่าด้วยจริยธรรม ของสมาชิกพรรค ซึ่งอยู่ในข้อบังคับของพรรคนะฮะ ก็มีทั้งหลายข้อนะฮะรวมทั้งข้อ64ด้วย นะฮะ ก็ให้ คณะกรรมการไปตรวจสอบดูนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้หมายความว่า มีการกระทำขัดหรือยังนะฮะ แต่ให้ไปตรวจสอบดูว่าขัดหรือไม่นะฮะ แล้วก็ แล้วแต่เมื่อกี้ที่ผมเรียนไปแล้วแต่กำหนดมาตรการชั่วคราวระหว่างพิจารณา ก็คือ มาตรการชั่วคราวนั้นที่ประชุมมีมติให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 20 ท่านนั้นที่ อยู่ในระหว่าง กรรมการตรวจสอบนั้น ให้ ไม่ให้เสนอชื่อนะฮะเป็นคณะเป็นกรรมการ เป็นกรรมาธิการวิสามัญนะฮะ ในโควต้าสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐ ให้ จะไม่เสนอชื่อผู้ที่ถูกตรวจสอบนะฮะ แต่ส่วนผู้ที่ไม่ถูกตรวจสอบก็จะพิจารณาเสนอไปตามสัดส่วนของพรรคที่มีครับ
ตามระเบียบบทลงโทษของสสที่ทำการละเมิดอะค่ะ ความรุนแรงโทษประมาณเท่าไหร่ยังไง
ก็ขออนุญาตขอดูก่อนนะฮะว่า มีการฝ่าฝืนแบบไหนอย่างไรนะฮะ แต่แน่นอนก็ยืนยันนะฮะว่า นโยบายของคณะกรรมการบริหารพรรคนั้น จะไม่มีการใช้มาตรการขับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นสมาชิกพรรคออกนะฮะไม่ขับนะ
ลุงป้อมสวัสดีครับลุงป้อมเปิดมาลองโน้ต ลุงป้อมสวัสดีครับ ไม่บอกเลย ลุงทำไมเสื้อสวยอ่ะ วันมงคลเหรอ
ใช่ครับลาออกทุกคนไม่เอาไม่ยุ่งกับเขาประกาศไม่ยุ่งกับพรรค พลังประชารัฐทุกคนก็ออกหมดแล้ว อันนี้เพิ่งรู้กันนะเนี่ย
ใช่คือพวกหนูเพิ่งได้ข่าวมาว่าลาออกแล้วก็คือลาออกหลังจากที่ประกาศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมอันนี้คือเราตั้งใจแล้วว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวเลยคือ
เราลาออกตั้งแต่วันที่พี่แถลงข่าวที่กระทรวงเกษตรแล้วครับ
อืม
ครับ
อืมอันนี้คือเราตั้งใจว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวคือเราก็ทำตามขั้นตอน
แสดง เราพอเราประกาศว่าเราไม่ยุ่งเราขออยู่ของเรากรรมการทุกคนก็ลาออก ตั้งแต่วันที่20 สิงหาวันที่พี่พูดอ่ะ
อืม ทำไมถึงมีข่าวว่าเอ๊ะกลุ่มพี่ธรรมนัสไม่ไปร่วมประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นมาสองสามครั้ง ทางกรรมการบริหารพรรคยังไม่รับทราบเลยไงคะพี่
เพราะเราไม่แจ้งเขาลาเลยตรงทางเลขาในทะเบียน คือกกต.เลขากกต.
อืม เราไม่ได้ลาออกผ่านพรรคเราลาไปที่กกต
ใช่ครับตั้งแต่วันที่10
อืมค่ะพี่ธรรมนัสถามนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวส่งให้ดูเลย
อ๋อแล้วเราจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมหมายถึงว่าเราก็ยังคงอยู่ในพรรคเพื่อคงสถานะความเป็นสส
พี่กำลังหาข้อกฎหมายออกมาอย่างถูกต้องกันอยู่ครับ
อืม
เราไม่อยากทะเลาะกับใครตามที่พี่พูด
อืม
ครับ
แต่ว่าตอนนี้คือเราลาออกเลยไม่ได้เพราะว่าเราอยากคงสถานะเป็นผู้แทนอยู่
ถูกต้องครับมันลาออกจากสมาชิกพรรคไม่ได้
อืม
เราเห็นภาพแบบนี้เนี่ย
ครับ
ด้วยสามัญสำนึกของเรานะประชาชนความเหมาะสมมันเหมาะสมหรือไม่นี่คือคำถามเชื่อไหมครับแม้แต่สื่อก็ยังพาดหัวข่าวเป็นธรรมนัสชี้นิ้วสั่งรัฐมนตรีคือมันเป็นความรู้สึกว่าตำแหน่งการนั่งนะที่มันมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งรัฐมนตรีแล้ว
อา ครับ
และถวายสัตย์เรียบร้อยแล้วตามข้อกฎหมายของรัฐธรรมนูญเดี๋ยวอาจจะต้องมีการถกเถียงกันหน่อยก็ได้นะ
ครับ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 
อา
คุณธรรมนัสไม่ได้ทำหน้าที่รักษาการรัฐมนตรีแล้วดังนั้นฐานะที่คุณธรรมนัสไปมันก็เหมือนกับไม่ต่างจากสสธรรมดางั้นเวลามาถึงตรงนี้แล้วในเมื่อไม่ใช่รัฐมนตรีไม่ใช่รักษาการแต่เป็นเพียงแค่สสผมมองว่าภาพนี้มันเป็นการทำลายความศรัทธาความน่าเชื่อถือของรัฐบาลโดยเฉพาะรัฐมนตรีทั้งรัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีช่วยว่าการงั้นภาพนี้ถ้าถามเหมาะสมไหมเราไปอ่านคอมเมนต์ของประชาชนทั่วไปทุกคนมองเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่เหมาะสมเมื่อมันไม่เหมาะสมเนี่ยผมเรียนตรงๆต่อหน้าเลขาและกันเรื่องที่ปรึกษาเนี่ยผมใช้คำว่าผมขอเตือนคุณธรรมนัสคือไม่ได้อยู่มาขู่จะฟ้องไม่ได้แรงสิ้น
ยินดีครับ
<laughs> กำลังชี้เห็นว่าไอ้พฤติกรรมอย่างนี้มันทำให้ความไม่เหมาะสมมันเกิดขึ้นความน่าเชื่อถือต่อรัฐมนตรีก็มีปัญหา
ครับผม
พี่น้องครับ ผมเห็นข่าวที่ตลกมากเลยว่าวันนี้มีข่าวว่านายธรรมนัสส่งทนายความไปแจ้งความดำเนินคดีกับผม ที่สถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้ง ผมก็พยายามเอาข้อมูลข่าวผ่านสื่อมานั่งอ่านคุยกับฝ่ายกฎหมายเฮ้ย เราไปประมาทหมิ่นประมาททำให้เขาเสียหายตรงไหน ภาพที่คุณไปนั่งกับรัฐมนตรีคุณเป็นสสผมก็มองมันไม่เหมาะสมประชาชนทั่วไปก็มองว่าไม่เหมาะสม การที่ผมเตือนคุณว่ามันมีความเสี่ยงที่ขัดรัฐธรรมนูญ ผมหวังดีต่อคุณนะ คุณควรจะต้องขอบคุณผมซะอีก ผมยังไม่ได้เคยไปร้องอะไรคุณเลยนะ แต่ผมเกรงว่าจะมีคนไปร้องคุณ ถ้าคุณกระทำแบบนี้มันมีความเสี่ยงที่ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 185 จริงๆแล้วคุณต้องขอบคุณผม แต่คุณส่งทนายความไปแจ้งความดำเนินคดีกับผม ผมเลยอยากจะรู้เฮ้ย มีใครกินยาอะไรผิดหรือเปล่า ว่างงานกันเกินไปหรือไม่ แต่ไม่เป็นไรนะ ยังไงอยากจะเรียกร้องเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เร่งเชิญผมไปให้ปากคำ ผมจะได้รับการพิสูจน์สักทีว่าเฮ้ย การเตือนด้วยความหวังดีโพสต์ผ่าน Facebook เนี่ย มันทำให้คนเสียหายด้วยหรือ แต่อยากจะบอกไว้เลยนะครับว่าวันนี้ได้คุยฝ่ายกฎหมายแล้ว ที่ผ่านมาผมใจดี หลายฝ่ายหลายคนเคยฟ้องผมคงชนะมาหมดแล้วไม่เคยฟ้องกลับจากนี้ไป ถ้าทุกอย่างจบผมจะฟ้องกลับทุกรายครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วรงค์ที่ออกมาเตือน แต่การออกมาเตือนเนี่ยก็ขออยู่ในภายใต้ของข้อกฎหมายนะครับ วันนี้ผมก็ได้รับมอบหมายจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยให้เดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีทั้งหมด 3 รายนะครับ ก็เดี๋ยวจะดำเนินการให้ขั้นเด็ดขาดละกัน
ต้องให้นายกรัฐมนตรีท่านพิจารณาครับว่าการดำเนินการเช่นนั้นผิดตามมาตรา 185 รัฐธรรมนูญหรือไม่
ของอดีตรัฐมนตรีที่กระทำไปเมื่อวานเนี้ยค่ะ จะส่งผลสั่นคลอนรัฐบาลของคุณแพทองธารไหมคะ
ก็คุณนายกต้องพิจารณาครับตรงนี้เพราะว่าไม่ใช่เป็นหน้าที่ของพรรคพลังประชารัฐในการพิจารณานะครับถ้ารัฐมนตรีท่านยอมให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยมาครอบงำมาครอบครองหรือมาครอบครัวเนี่ยผมว่า มันผิดกฎหมายชัดเจน ไม่ใช่คุณเรืองไกรเดี๋ยวก็จะมีคนอื่นอีกเป็นร้อยเป็นพันมาร้อง นะครับเพราะว่าอย่างนี้คือถ้าทำผิดกฎหมายอยู่เรื่อยๆนะครับยังไงก็จะมีคนแจ้งความหรือร้องให้ดำเนินคดีต่อไปเรื่อยๆครับ
ธรรมนัสนะก็ เริ่มเปิดฉากฟ้อง นะครับบุญยอด ฟ้องหมอวรงค์แล้วก็ฟ้องอีกหลายคนนะครับว่าหมิ่นประมาทเขาหมอวรงค์ก็ประกาศ จะทำสงครามกับธรรมนัสหลังจากที่หมอวรงค์นั้นก็ได้โพสต์ข้อความ นะครับแล้วก็ชี้เรื่องของธรรมนัสไปนั่งเป็นประธานในช่วงที่ พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปแล้วแต่ไปนั่งกลางที่ประชุมบัญชาการเหตุการณ์สั่งการเรื่องของน้ำท่วม ทั้งที่ไม่มีอำนาจกลางที่ประชุม นะฮะแล้วก็จะมีการร้องเรียนทำให้ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นเผ็ดร้อนที่เกิดขึ้นต่อมา ไพบูลย์นิติตะวันนะก็มีการเคลื่อนไหวจากพรรคพลังประชารัฐในฐานะเลขาธิการพรรค นะครับดำเนินการยืนยันตั้งกรรมการสอบสวนเอาผิดคนของธรรมนัสทั้งหมด 20 คนนะฮะที่ปรากฏว่าขัดคำสั่งของพรรคพลังประชารัฐ แต่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเรื่องของธรรมนัส นะครับตอนนี้หมายความว่าอย่างไร 20 คนที่อยู่กับ ทางธรรมนัสมีเวลาตัดสินใจอยู่ไม่เกิน 60 วัน นะครับเพราะ ระเบียบของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเรื่องของจริยธรรมเขียนเหมือนรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 นะ ต้องสุจริตเชิงประจักษ์ นะครับการขัดคำสั่งพรรคก็เข้าข่ายองค์ประกอบ ไม่สุจริตเชิงประจักษ์นั่นหมายความว่ามีสิทธิ์ที่จะถูกปลดออกถูกไล่ออกและส่งศาลรัฐธรรมนูญชี้ นะครับ ว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญถ้าขัดต่อรัฐธรรมนูญก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต นะครับซึ่งคนของธรรมนัสต้องตัดสินใจแต่เรื่องนี้เป็นดอกที่เท่าไหร่ฮะเป็นดอกที่2ดอกแรก เดินเกม ลุงป้อมเดินเกมขับ ธรรมนัส พร้อมสมุนทั้งหมด6คนพ้นจากพรรคพลังประชารัฐ ดอกที่2ตั้งกรรมการสอบสวนเอาผิดจริยธรรมคนของธรรมนัสทั้งหมด ตีให้แตก มี2ทางเลือกจะกลับมาพรรคพลังประชารัฐไหม ถ้ากลับก็รอดถ้าไม่กลับ ก็โดน นะครับทั้งหมด20คนที่แยกตัวไปออกจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไป แต่นั่นไม่ใช่ไม้เด็ด ไม้เด็ด อยู่ที่พยานหลักฐานของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่ปรากฏว่าธรรมนัสพรหมเผ่านั้นมีเรื่องร้องเรียนประมาณ 3-4 เรื่องคงจะเป็นประเด็นสำคัญและเรื่องร้องใหม่ที่หมอวรงค์ไปร้องใหม่ และประกาศทำสงครามกับหมอวรงค์ นะครับ คุณสวนสังเกตให้ดีฮะ การดำเนินกลยุทธ์ทางการเมืองตอนนี้ในเชิงปรากฏการณ์เนี่ย นะครับ ธรรมนัสไปเลือกอยู่ฝั่งทักษิณ ไปนั่ง ในเก้าอี้ ของพรรคเพื่อไทย นะฮะ สถานการณ์ตอนนี้ของธรรมนัสที่กำลังเผชิญเดินอยู่เนี่ย คุณสนสังเกตดิฮะ ต่างอะไรกับบิ๊กโจ๊กไหม แทงไม้ผิดตัว ยืนผิดฝ่ายถูกมองว่าเป็นผู้ทรยศอะไรก็แล้วแต่เนี่ย กำลังถูกเล่นงาน จากเป็นเลขาธิการพรรคดีๆ ตอนนี้หนีไปอยู่กับทางฝั่งทักษิณ ได้ตำแหน่งมาตัวเองก็ไม่ได้นะฮะก็ให้คนใกล้ชิดเข้าดำรงตำแหน่งแทนน้องชายอาจารย์แหม่มแล้วก็แต่เนี่ยเข้าไป นะครับ ในฝั่งของเสื้อเหลืองบางคนก็เชียร์อาจารย์แหม่มโอ้ยเขาดีอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โห ก็เป็นวิธีคิดนะเดี๋ยวถึงเวลาจะเข้าใจ นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เราคงเห็นนะ การแทงม้าผิดตัว ยืนผิดฝ่ายและผมเรียนตลอดนะสองท่าน นะบิ๊กโจ๊กคนแรกและคนที่สองอ้ายนัทตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนมากขึ้นว่ากำลังเข้าสู่กระบวนการเช็คบิล สุดท้ายปลายทางจุดจบ รับรองไม่สวยแน่นอน นะครับถ้ามีการชี้มูลความผิดจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติถ้าธรรมนัสโดนเมื่อไหร่ วงแตกเมื่อนั้นลิ่วล้อ20คนจะกระจัดกระจายหนีตายเอาตัวรอดนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา ลบลบลบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น
อยากแค้นเคยคู่แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสารซ่านเซ็น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธ ไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงแต่รงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นไทยใหญ่บุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเทิดธงไปรบให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเทิดธงไปรบให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน